สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะวันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะในคลิปเลขดับล่างทั้งหมดสองสูตรนะเดี๋ยววันนี้จะแชร์สองสูตรเลยนะคะ ในส่วนของเลขดับล่างทุกหลักนะในงวดที่แล้วนะคะ แอดมิน เข้าหนึ่งสูตรแล้วก็หลุดหนึ่งสูตรนะคะแต่ว่าในส่วนของสูตรที่หลุดแอดมินบอกแล้วว่าให้ระวังหลุดแล้วก็ระวังจะมาที่หลักหน่วยนะคะนั่นก็คือสูตรนี้นั่นเองนะคะซึ่งสถิติเดินยาวนะสิบหกงวดนะคะ รอบที่แล้วให้หนึ่งแต่ว่าหนึ่งจากการวิเคราะห์สถิติเด่นมากๆนะคะแล้วก็ชนกับสูตรตรงนี้นะคะ <coughs> แอดมินเลยบอกว่าให้ระวังหนึ่งที่หลักหน่วยนะณตอนนั้นในคลิปแรกนะคะแอดมินให้หกหนึ่งนะคะเลขที่ออกคือเก้าหนึ่งแต่ว่าในชุดสรุปนะคะเก้าหนึ่งมาที่ตัวเด่นนะแล้วก็เป็นตัวที่ แอดมินตัดให้ด้วยนะคะ อ่า แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะแอดมินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะเหมือนเดิม เอฟ ซี ท่านใดนะคะสนใจ เข้ากลุ่มฟรีเพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุปนะคะก็สามารถไปได้ที่นี่นะคะในนี้ก็จะมีเป็นแนวทาง สรุปไทยลาวนะคะลาวจะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะไทยก็จะมีช่วงห้าวันสุดท้ายนะคะท้ายๆคลิปนะ ก็ สำหรับตรงนี้ก็สามารถที่จะ เข้ากลุ่มไปดูได้นะคะวันนี้มีลาวนะใครชอบเที่ยวลาวนะคะก็ เข้าไปติดตามกันได้นะคะอ่านี่ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็น ในรอบที่แล้วนะคะในชุดตัดนะ นี่ นะคะเดี๋ยวบอกว่า แอดมินในนี่จริงๆนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นในกลุ่มในกลุ่มที่สั่งจองหนังสือนะคะอันนี้ก็จะลงเห็นไหมคะสรุปล่างวิ่งศูนย์หนึ่งนะคะงบน้อยห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกหนึ่งหกสองรองที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งตรงขอให้ทุกคนโชคดีนะคะก็มาจริงๆมาจริงๆนะคะมาจากการคำนวณนั่นแหละนะแต่นี้จะเป็นช่วงต้นคลิปนะคะแอดมินบอกว่าหนึ่ง ดับหนึ่งแต่แต่ว่าจากการวิเคราะห์สถิติแอดมินชอบหนึ่งนะคะก็เลยบอกว่าน่าจะหลุดแล้วก็หลุดจริงๆดังนั้นเนี่ยสูตรดับก็ไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเขาไปชนเด่นนะติดไว้ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่านะคะเดี๋ยวจะพาไปคำนวณสูตรที่หลุดก่อนเพราะว่ารอบนี้จากไทม์ไลน์เขาเข้าแน่นอนนะคะเป็นดับ ล่างทุกหลักสูตรที่หนึ่งแล้วก็นิดนึงนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ที่สนใจหนังสือนะคะตอนนี้สูตรใกล้เสร็จแล้วนะสามารถส่งจะส่งได้พรุ่งนี้นะคะใครสนใจหนังสือนะก็ทักไลน์ตรงนี้มานะคะแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยพาไปดูท้ายคลิปนะคะนี่ หนังสือเนี่ยแอดมินก็จะคำนวณเลขเด่นนะคะไว้ให้นะก็มีแถมนู่นนั่นนี่ไว้ให้นะคะใครสนใจก็ทักมาได้นะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพูดกันอีกทีเรามาดู ในส่วนของการคำนวณก่อนดีกว่านะคะ สำหรับสูตรดับนะคะคือสูตรที่เอาไว้ลดต้นทุนนะแต่ไม่ได้ให้ตัดชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ชนกับเลขเด่นโอเคมันก็จะสามารถเพิ่มความมั่นใจเราได้ว่าตัวนี้ไม่น่ามาแต่ว่าถ้าชนเลขเด่นเราก็สามารถติดเขาได้เป็นตัวรองนะคะ มาในส่วนของดับล่างทุกหลักนะคะสถิติสูตรนี้นะแชร์มานานมากๆแล้วนะคะ เดินยาวสิบห้างวดนะหลุดหนึ่งเข้าสามหลุดหนึ่งเข้าห้าหลุดหนึ่งเข้าสิบแปดเลยนะคะทุกคน ล่าสุดหลุดรอบนี้ถ้าจากไทม์ไลน์นะมาแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นตัวไหนนะ แต่ก่อนที่จะ ไปรับชมคลิปกันต่อนะคะเราไปดูสูตรนี้เลยนะ อ่ะวิธีการคำนวณเราจะนำหลักสิบบนบวกกันสองครั้งนะได้เท่าไหร่บวกด้วยหลักสิบล่างแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะแอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่หนึ่งมีนานะเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่สิบหกกุมภานะคะมาคำนวณนะหลักสิบบนบวกกันสองครั้งนะคะเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ หลักสิบล่างคือเลขห้าแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะ ก็จะได้เป็นสี่บวกห้าได้เก้าบวกสามได้สิบสองนะคะดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาคือเลขสองเลขรางวัลคือห้าสี่นะดับผ่านนะคะ ต่อไปนะแจ้งข่าวนิดนึงนะคะในเพจแอดมินจะยังไม่ได้ลงอะไรใดๆทั้งสิ้นดังนั้นให้ติดตามใน YouTube เป็นหลักนะคะ อ่าต่อไปนะ หลักสิบบนคือเลขเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะคะ บวกด้วยหลักสิบล่างคือเลขห้านะคะแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ก็จะได้เป็นแปดบวกห้าได้สิบสามบวกสามได้สิบหกนะดับล่างทุกหลักคือเลขหกเลขรางวัลคือสามสองนะคะดับผ่านนะ ต่อไปหกบวกหกได้สิบสอง บวกหลักสิบล่างคือเลขสามแล้วก็บวกสามคงที่จะได้เป็นสองบวกสามได้ห้าบวกสามได้แปดนะ ดับล่างทุกหลักคือเลขแปดนะคะออกสามหกดับผ่านนะเดี๋ยวคำนวณกันอีกสักงวดนะคะ หลักสิบบนบวกกันสองครั้งแปดบวกแปดได้สิบหก หลักสิบล่างคือเลขสามแล้วก็บวกด้วยสามคงที่จะได้เป็นหกบวกสามได้เก้าบวกสามได้สิบสองเนาะ ดับล่างทุกหลักคือเลขสองงวดนี้ออกแปดห้าดับผ่านนะต่อไปค่ะ ดับล่างทุกหลักคือเลขห้าออกศูนย์หกดับผ่านนะต่อไปค่ะดับล่างทุกหลักคือเลขเก้าออกแปดเจ็ดดับผ่านต่อไปค่ะดับล่างทุกหลักคือเลขหนึ่งนะคะออกสองศูนย์ดับผ่าน ต่อไปค่ะดับล่างทุกหลักคือเลขห้าออกศูนย์หกดับผ่านและงวดที่แล้วดับล่างทุกหลักคือเลขหนึ่งออกเก้าหนึ่งนะคะงวดที่แล้วหลุดนะ <coughs> ช่องแอดมินอ่ะอันไหนหลุดคือบอกหลุดนะคะไม่ต้องกลัวนะอันไหนหลุดบอกหลุดอันไหนเข้าบอกเข้านะคะ เหมือนดับบนทุกหลักก็เหมือนกันมี เอฟ ซี บอกว่าจดไว้อยู่นะรอบที่แล้วหลุดหนึ่งสูตรนะคะรอบที่แล้วให้แปดกับสี่แอดมินก็บอกว่าใช่ค่ะแปดกับสี่นะคะสี่หลุดนะให้รอบนี้เขาคำนวณได้เก้าให้ระวังว่าจะหลุดอีกงวดหนึ่งจากไทม์ไลน์นะคะอันไหนหลุดบอกหลุด ทีนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะคะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะในงวดที่แล้วนั่นแหละนะมาคำนวณนะคะโดยการนำหลัก สิบบนบวกกันสองครั้งนะได้เท่าไหร่บวกด้วยหลักสิบล่างแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ก็จะได้เป็นสี่บวกสี่ได้แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบนะคะดังนั้นนะดับล่างทุกหลักสูตรนี้นะคะจะได้เลขศูนย์นะ มา ทีนี้เดี๋ยวแอดมินจะพาไปคำนวณนะคะในส่วนของดับล่างทุกหลักอีกหนึ่งสูตรนะ สถิติยี่สิบสองงวดหลุดหนึ่งล่าสุดเนี่ยเดินต่อเนื่องที่เจ็ดเดือนสิบสี่งวดแล้วนะคะสูตรในวิธีการคำนวณนะเราจะนำหลัก ร้อยบนนะคะคูณสอง ได้เท่าไหร่บวกด้วยหลักสิบล่างบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณสองแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะ แอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่สองพฤษภานะคะเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่สิบหกเมษายนนะมาคำนวณนะคะหลักร้อยบนคูณสองนะสองคูณสองได้สี่ นี่นะ บวกด้วยหลักสิบล่างคือเลขแปดแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณสอง ห้าคูณสองได้สิบนะคะแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ก็จะได้เป็นสี่บวกแปดได้สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้านะดับล่างทุกหลักนะคะงวดนี้คือเลขเก้าเลขรางวัลคือศูนย์หกนะดับผ่านนะคะ ต่อไป ร้อยบนคูณสองนะสามคูณสองได้หก หลักสิบล่างคือเลขศูนย์นะคะหลักหน่วยล่างคูณสองนะหกคูณสองได้สิบสองแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ก็จะได้เป็นหกบวกศูนย์บวกสองได้แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าดับล่างทุกหลักคือเลขห้านะคะเลขรางวัลคือแปดเจ็ดก็ดับผ่านนะคะต่อไปนะ หลักร้อยบนคูณสอง สามคูณสองได้หก หลักสิบล่างคือเลขแปดหลักหน่วยล่างคูณสอง เจ็ดคูณสองได้สิบสี่แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะ หกบวกแปดได้สิบอ่ะหกบวกสี่ได้สิบ แปดบวกห้าได้สิบห้านะดับล่างทุกหลักคือเลขห้าเลขรางวัลคือสองศูนย์ก็ดับผ่านนะคะ ต่อไปดับล่างทุกหลักคือเลขห้าออกศูนย์หกดับผ่าน ต่อไปดับล่างทุกหลักนะคะในงวดที่แล้วคือเลขห้าเช่นเดียวกันเลขรางวัลคือเก้าหนึ่งดับผ่านนะทีนี้เรามาคำนวณกันในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วค่ะมาคำนวณโดยการนำหลักร้อยบนคูณสองนะสองคูณสองได้สี่บวกด้วยหลักสิบล่างคือเลขเก้าบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สองแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ ก็จะได้เป็นสี่บวกเก้าได้สิบสามบวกสองได้สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสองนะคะดังนั้นดับล่างทุกหลักในงวดนี้คือเลขสองค่ะทุกคนมาเดี๋ยวแอดมินพาไปทำสรุปนะคะ อ่ะ สรุปดับล่างทุกหลักนะคะ เดี๋ยวเขียนในเล่มนี้เลยแล้วกันนะคะพอดีมีดับดับบนทุกหลักอยู่นะคะ สูตรหนึ่งนะคะเท่ากับ เลขอะไรแล้วนะทุกคนความจำปลาทองมากแอดมินนะคะเลขศูนย์สูตรที่สองเลขสองนะคะสูตรหนึ่งคือเลขศูนย์ สูตรที่สองคือเลขสองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูแอดนานานะ อันนี้นะคะพี่หลินส่งให้แอดมินนะเป็นข้อมูลของ แอดนานานะคะ อ่ะ รอบที่แล้วเข้านะ นี่นะคะ แอดนานารอบนี้ดับศูนย์ชนกับแอดมินนะคะ อ่ะ รอบที่แล้วเขาดับหกนะคะแอดนานานะ อ่ะ ดับศูนย์นะคะดังนั้น เดี๋ยวเราจะทำสองตัวล่าง มาครบนะคะก็จะเป็นศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะ อืม ดับไปแล้วคือเลขศูนย์ดับไปแล้วคือเลขสอง นะคะ ดังนั้นก็จะมี หนึ่ง สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้านะ สามสี่สามห้าสาม หกสามเจ็ดสาม แปดสามเก้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้านะคะ ทั้งหมด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะ อ่าจะได้ยี่สิบเจ็ดชุดนะคะหลังจากตัดดับออกนะแต่ว่าในส่วนของสถิติเลขที่ออกวันพุธนะคะให้ระวังที่เลขห้ากับเลขแปดนะ ให้ระวังห้ากับแปดนะคะดังนั้นถ้าห้ามามี หนึ่งห้า สามห้า สี่ห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้า นะคะ อ่าอันนี้ถ้าห้ามานะทีนี้ถ้าแปดมานะคะ มีหนึ่งแปด สามแปด สี่แปดห้าแปด หกแปดแล้วก็แปดเก้านะคะ ทีนี้ ล่าสุดนะคะออกเก้าหนึ่งเนาะ อ่ะ ล่าสุดออกเก้าหนึ่งนะถ้าเก้ากับหนึ่งมานะคะ ก็จะมี หนึ่งห้าหนึ่งแปด เก้าห้านะคะเก้าห้าน่าสนใจมาก อ่า แล้วก็เก้าแปดนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแอดนานาดีกว่าว่าชนกับของแอดมินอะไรบ้างนะคะ ถ้าหนึ่งมาของเขานะห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งตัวเน้น อ่ะ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งนะคะแล้วก็เก้าหนึ่ง นี่นะนี่นะคะ เราเทียบกับของเขานะต่อไป โอเคต่อไปนะคะถ้า ถ้าสามมานะของเขาจะเป็น ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะห้าสาม ห้าสาม ห้าสาม หกสามเจ็ด สามแปด สาม แล้วก็ เก้าสามนะคะอ่ะ ต่อไปถ้าสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่แล้วก็ เก้าสี่นะคะ อ่าถ้าห้ามา ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าศูนย์ดับ ห้าหนึ่งก็คือตัวเน้นนะคะห้าสอง ดับห้าสามก็คือตัวเน้น ห้าสี่นี่นะคะ อ่า ถ้าหกมา หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่นะคะถ้าหกมาหกศูนย์หกหนึ่ง ก็คือตัวนี้ ชน หกสองหกสาม หกสี่ ตัวนี้ อืม ถ้าหกมาถ้าเจ็ดมา เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ อืม ถ้าแปดมาแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งก็คือตัวเน้น แปดศูนย์แปดหนึ่ง อ่ะ แป๊บนึงทุกคน แปดศูนย์แปดหนึ่งมินล็อกก่อน อ่ะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นะคะ อืม แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนี่ แปดสี่ แปดสี่ช่วยกันดูนะอ่ะโอเคถ้าเก้าก็ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนี่ เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่โอเคนะคะ ก็จะมีตัวที่ไฮไลท์อันนี้คือชนกับแอนนานานะถามว่าหลายตัวไหมก็หลายตัวแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดก็ตัดไปได้สิบชุด นะคะ ทีนี้ก็ ตัวเน้นนะ อ่ะ สรุปก็คือตัวเน้นนะคะก็เน้นที่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะคะ สามห้า สี่ห้านะ หนึ่งห้าหนึ่งแปดสามห้าสี่ห้านะคะ อ่า แล้วก็ห้ากับแปดชน เก้าห้า เก้าห้ากับแปดเก้ามีไหมเก้าห้ากับแปดเก้า อ๋อโอเค เก้าห้าไม่มีแปดเก้า ไม่มีโอเคไม่ได้อยู่ในชุดนี้นะคะ ดังนั้นก็ตัวเน้นที่สุดก็คือชุดนี้ อืม นี่นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ สรุปนะคะดับล่างทุกหลักนะก็คือเลขศูนย์กับเลขสองอันนั้นนะก็ดับศูนย์นะคะก็ขอให้ดับเอาอยู่ก็แล้วกันเนาะ อืม ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์นะคะถ้าเกิดว่าดูเพิ่มแต้มลดแต้มนะคะหนึ่งแปดเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะทุกคน ล่าสุดออกเก้าหนึ่งนะคะหนึ่งแปดอาจจะมาได้นะคะอ่าตัวนี้นะคะน่าสนใจมากๆนะ โอเคนะคะก็จบไปแล้วในส่วนของดับล่างทุกหลักสองสูตรพร้อมกับแนวทางการวิเคราะห์นะคะทีนี้แคปไปแล้วเนาะทีนี้แอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะหนังสือสอนคำนวณสถิติไทยนะคะตอนนี้ก็คือกำลังทำสูตรอยู่อันนี้เป็นของเล่มของงวดที่แล้วนะคะ เป็นของงวดที่แล้วนะหนังสือก็จะเป็นปริ้นสีทั้งเล่มแบบนี้นะคะก็จะมีตารางล็อกเลขให้นะคะตารางล็อกเลขนะก็คือถ้ามีเลขสองตัวบนนะคะเราก็จะมาดูหลักร้อยก็จะได้สามตัวตรงได้นะคะ อ่าจะมีในส่วนของสูตรโหราให้นะคะมีเลขกำลังวันให้นะ อันเนี้ยใช้ได้ตลอดชีพนะคะชุดนี้นะใช้ได้ตลอดชีพนะคะ รอบนี้วันพุธเนาะให้ระวังสองสี่แปดนะคะให้ระวังสองสี่แปด แล้วก็วันวันพุธที่สิบหกต้องมีสองสามสี่นะอันหนึ่งสองสามสี่อันหนึ่งสอง แปดสี่นะคะ ดังนั้นบนล่างนะคะระวังที่เลขสองกับเลขสี่นะ อืม หรือไม่นะคะ สองกับสี่เนี่ยมีโอกาสมาได้บนล่างนะคะหรือไม่ก็ แปดเทียนมินว่าแปดสามนะคะ ถ้าสองกับสี่ไม่มาแปดสามก็น่าสนใจนะคะอ่าอันนี้หนังสือจะมีสารบัญให้หมดนะคะมีเลขหน้าให้หมดก็จะแบ่งเป็นสรุปทั้งช่องนะคะเป็นสถิติเป็นตารางชนสองสูตรจนถึงเจ็ดสูตรมีใบตรวจรางวัลให้นะคะ มีสูตรดับบนนะคะสูตรเด่นบน ตามที่แอดมินคำนวณให้ทุกคนเลยนะคะสูตรดับล่างสูตร ปักหลักล่างสูตรเด่นล่างนะคะแล้วก็สูตรวิ่งบนล่างนะ อันนี้จะเป็นตารางนะคะอันนี้จะเป็นตารางสูตรนะซึ่งในส่วนของตารางเนี่ยแอดมินจะดูไทม์ไลน์นะคะแล้วก็ อ่าแล้วก็จะวิเคราะห์มาให้ด้วยว่าสูตรไหนน่าจะมาหลักไหนนะคะในในแต่ละงวดนะก็คือแอดมินอ่ะจะ ไม่ได้ใช้ทุกสูตรนะคะ อย่างเงี้ยที่แอดมินเอามาแชร์ทุกคนนะคะ เป็นสูตรสี่กับสูตรห้าชนกันที่หนึ่ง สอง เก้านะคะ แล้วถ้าใครได้ดูสรุปบนนะคะแอดมินก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่ชนกันได้หกตัวเดียวนะคะ เอามาแชร์ให้นะ แต่ว่าเข้ามาเป็นคู่สอง หก แต่สองเขาไปอยู่หลักร้อยนะคะ อ่า ออกสอง สี่ หกพอดีสี่แอดมินติดดับนะ ก็เลยไม่ได้เอาไปใส่นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของปักหลักนะคะ รอบที่แล้วหลักร้อยเข้าเลขสอง แต่หลักสิบอ่ะ สิบกับหน่วยมันไม่เด่นนะคะ มันหลักสิบอ่ะหลุดนะคะ หลักหน่วยอ่ะเข้าที่เลขหกตัว ตัวเด่นอยู่ เด่นที่สุดคือหกกับเจ็ดในงวดที่แล้วนะคะ อ่า มันจะเป็นมาที่ศูนย์อ่าสองหกสี่นะคะ งวดที่แล้วถ้าจับนะ ก็คือเข้าที่ตัวกลับนะคะ ไม่ได้เข้าที่ตัวตรง น่าเสียดายมากๆเลยนี่ศูนย์หกสี่นะคะแปดหกสี่นะ อืม นะ หลักร้อยมัน อ่า สถิติมันไม่เด่นนะคะ ก็เลยไม่ได้ชนที่ตัวเด่น ส่วนล่างนะคะ นี่ศูนย์หนึ่งสามสูตรนี้เป็นสูตรที่แอดมินเน้นนะคะ แล้วก็แอดมินบอกว่ามาหลักหน่วยนะ นี่ ก็จะมีโน้ตไว้ให้นะคะ เห็นไหมศูนย์หนึ่งหลักหน่วย เห็นไหมคะ อันนี้ก็มาหลักหน่วย พอชนกันปุ๊บ แอดมินค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขามาหลักหน่วยนะคะ แม้ว่าหนึ่งเนี่ยจะติดดับนะ ในรอบที่แล้วนะคะ ถ้าได้ดูในส่วนของการวิเคราะห์นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสถิตินะคะ เลขกำลังเลขวันอังคารนะ เลขวันอังคารในงวดที่แล้วเนี่ย วิ่งเก้าที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นไงคะ ออก เก้าหนึ่ง เนาะ เก้าหนึ่ง ล่าง บนก็ สอง สี่ หก นะคะ อ่า เข้าเข้าตัวเด่น เก้า ล่างนะคะ โอเค นี่ เก้า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีแบบนี้ให้นะ อ่า มีแบบนี้ให้นะคะ เด่นที่สุดล่างนะคะ คือ ห้า กับ เก้า ก็มาที่เลข เก้า นะคะ เนี่ย ทำสถิติให้ ส่วนบนนะคะ เด่นที่สุดคือ หก กับ เก้า ก็มาที่เลข หก นะคะ มาที่หลักหน่วยนะ หก เข้าบ่อยที่สุดนะคะ กับ เก้า อ่า แต่ก็คือมาที่เลข หก นะ อันนี้จะเป็นสถิตินะคะ เลขที่ออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมเห็นไหมคะ วิ่ง หก ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็รอบนี้ก็มาที่ หก บนนะคะ นี่วิ่งที่ หก กับ เก้า ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาทั้ง หก ทั้ง เก้า เลยนะคะ มี สถิติประจำเดือนนะคะให้ ซึ่งแอดมินก็เอามาวิเคราะห์เองด้วยนะ มีตารางชนสูตรให้นะคะ ตั้งแต่สองสูตรจนถึงเจ็ดสูตรนะ อ่า อันนี้ก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นข้อมูลที่แอดมินทำแบบย้อนหลังอะ่ะ ตั้งแต่แบบ ที่ให้ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาปี หกหก จนถึงปัจจุบันนะคะ เราก็ดูแล้วว่าเลขหน้าสามตัวอะไร เลขท้ายสามตัวอะไรนะคะ บางทีเราไปเอาจากในเน็ตมาเนี่ย มันสลับกันก็จะใช้กับสูตรของแอดมินบางงวดไม่ได้นะคะ บางทีเขาจะเขียนสลับกัน อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของสูตรจริงๆเลยก็คือจะปริ้นสีทั้งเล่มนะคะ คุ้มมากๆเลยนะแอดมินก็ใช้จริงๆนะคะ ในแต่ละงวดนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของสูตรละนะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักมาได้นะ หนังสือก็ สั่ง สั่งจองนะคะ วันนี้นะคะ จัดส่งให้ ไม่เกินสองวันก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าในงวดนี้นะคะ ในงวดนี้นะ ใครที่สั่งจองหนังสือนะคะ แอดมินก็จะฟรีนะคะ อีบุ๊กมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งให้ช่องทางที่สั่งจองหนังสือมา อย่างใครสั่งจองทางไลน์นะคะ ตอนนี้มีไลน์อย่างเดียวแล้วล่ะนะคะ ก็จะส่ง อีบุ๊กนะคะ ของงวดหน้าให้อีกหนึ่งเล่มนะคะ ฟรีเลยมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี สถิติไทย แล้วก็ฟรีการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สาม กลุ่มตลอดชีพ แบ่งเป็นกลุ่ม ไลน์ สอง กลุ่มนะ แบ่งเป็นกลุ่ม ไลน์ สอง กลุ่มนะคะ กลุ่ม ไลน์ ของแอดมินนะ นี่นะคะ ก็จะมีกลุ่มที่ไว้พูดคุยกันได้ แลกเปลี่ยนแนวทางกันได้นะคะ แล้วก็เนี่ยหลักๆนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ไว้ดูข้อมูลอย่างเดียวห้ามพิมพ์นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลของแอดมินอย่างเดียวนะ ก็จะมีสองกลุ่ม ด้วยกันนะคะ แล้วก็ Facebook หนึ่งกลุ่มนะ แต่ตอนนี้ Facebook ของแอดมินเนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะคะ ก็เลยจะเป็นกลุ่ม ไลน์ สองกลุ่มนะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ใครสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ทักมาได้เนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะคะ สุดท้ายเนี่ยแอดมินขอให้ทุกคนโชคดีนะ เกตลัคกี้ถูกลอตเตอรี่ถูกเลขสองตัวนะคะ ถูกเลขสามตัวขอให้ทุกคนในเฮงปังๆนะ รวยรวยรวยนะคะ รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทาง สถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น